รบกวนสอบถามถึงงานวันนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์กันแดด SIBLING นะคะ
ครับผม
ก็มีพี่จีเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
มีน้องแป้งเป็น CEO นะครับ
ค่ะให้พูดถึง
ทำไมแบรนด์เลือกจีเป็นพรีเซนเตอร์ฮะ
ทำไมถึงเลือกพี่จีใช่ไหมคะแป้งก็คิดว่าเราเนาะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใส่ใจกับลูกค้ามากๆนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็การที่เราจะได้แบบว่าอยากได้พรีเซนเตอร์มาสักคนหนึ่งอะเราก็คิดมาแล้วล่ะค่ะว่าอยากได้คนที่ใส่ใจคนใส่ใจการดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างนาทีเนี้ยต้องพี่จีสุทธิรักษ์เท่านั้นใช่
ทีนี้กันแดดตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงฮะ
กันแดดตัวนี้นะคะ ก็แป้งอยากจะบอกว่าเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาสบายผิวมากค่า SPF โอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญคนเป็นสิวสามารถใช้ได้เนื่องจากว่าเรามีการ formulate จากประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เราสามารถทำให้คนเป็นสิวว่ามีความมั่นใจจากการใช้ครีมกันแดดด้วย เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญกับผิวของทุกคนมากๆอย่างที่พี่จีตอนนี้ก็ใช้อยู่ใช่ไหมล่ะ
เหมาะกับคนไทยไหมคะ
เหมาะมากๆเลยค่ะ คือถ้าสมมติใครที่แบบว่ากังวลว่าความเหนียวเหนอะหนะไหมคือไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าตัวเนี้ยรับมือกับคนไทยได้ดีมากๆ ไม่เหนียวระหว่างวันแน่นอนค่ะ
แต่บ้านเราแดดแรงนะมันป้องกันได้ระดับไหนขนาดไหน
มั่นใจได้เลยด้วยความที่ว่าเราใช้นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเราก็เลยอยากจะทำตัวหนึ่งที่มันบางสบายผิวจริงๆ ตัวแป้งเองเนาะก็เป็นผู้ใช้จริงคนหนึ่งเลยถ้าไม่ดีเราไม่ทำค่ะ
ใช้เวลาในการคิดค้นนานไหมฮะเจ้ามือ
ประมาณ 3 ปีได้เลยค่ะ จะบอกว่าสูตรเนี่ยแบบว่าโหดมาก แล้วก็ดีใจมากที่พี่จีก็อยู่ในช่วงที่แป้งพัฒนาสูตรด้วย
ลองใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่า
ใช่
จนถึงแพ็กเกจปัจจุบันครับ
ใช่
มาถามดีว่า
พูดถึงความรู้สึกในการเป็นพรีเซนเตอร์
ในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้าง
โอ้ผมดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่เขาเชื่อใจให้เราเป็น representer ของตัวแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณแป้งด้วยครับแล้วก็ผมเองก็มั่นใจในตัวแบรนด์ด้วยเพราะว่าก่อนที่จะตอบรับอะครับก็ขอลองใช้ก่อนแล้วก็ ถามแป้งเยอะมากว่าส่วนผสมเป็นยังไงใช้แล้วแพ้ไหมเนื้อครีมเป็นยังไงส่งมาให้ใช้ก่อน
เขาเป็นคนแบบช่างเลือกมากๆเลย แล้วเขาเป็นคนเหมือนแบบเขาเป็นสายเนิร์ดที่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยศึกษาเรื่องสารสกัดมากๆเรารู้สึกเซอร์ไพรส์ตรงนี้มากๆ
อ่าฮะ
แล้วก็ดีใจที่แบบว่าพี่ชอบด้วยนะ
ก็เลยค่อนข้างเหมือนกับพูดได้เต็มปากว่าตัวนี้มีส่วนผสมที่เราค่อนข้างไม่ใช่เราค่อนข้างเรามั่นใจที่จะบอกทุกคนว่าเฮ้ยมันมีอย่าง
มั่นใจ
เหมาะอะไรกับงานจีบ้างกับผลิตภัณฑ์นี้กับงานที่
ตัวที มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์อะไรของเราบ้างสิ
ผมออกกองทุกวันยังไงผมต้องทากันแดดเป็น base อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ กันแดดตัวนี้ทาแล้วก็แต่งหน้าได้ง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีอ่ะต่อให้ไม่แต่งหน้าทาแค่กันแดดอย่างเดียวมันก็ค่อนข้าง cover ผิวให้ มี moisture แล้วก็สีผิวโอเคเลยครับ
แต่พอพูดถึงกันแดดคนไทยมักจะกลัวเรื่องความเหนอะหนะระหว่างวันเวลาใช้อะไรหลังที่จีใช้มาเป็นไงบ้าง
ซึมเร็วมากครับซึมเร็วจนผมตกใจเพราะว่าใช้ตั้งแต่สูตรเดิมเราก็สูตรเดิมก็เร็วประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สูตรปัจจุบันคือ ต่อให้จะบีบแล้วเลยป้ายอะครับหมายถึงว่ามันเยอะใช่ไหม ผมก็โปะไปที่หน้า มันไม่เยอะมันไม่วอกอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อน ข้าง blend in ไปกับผิวได้ในเวลาไม่นาน
คนที่เป็นสิวใช้ได้ไหมครับ
มั่นใจว่าใช้ได้ค่ะ เราใส่ Active ที่ค่อนข้าง cover มาก ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Lumiseed นะคะ Seed to Bisabolol แล้วก็ Aqua Ceramide จะบอกว่าทั้งหมดตรงนี้เรามี trade name ด้วย สังเกตได้เลยในผลิตภัณฑ์นะคะ จะมีตัวชื่อสารสกัดอยู่ข้างหลอดเลย ถ้าไม่ใส่ตามเปอร์เซ็นต์ Active นะคะ เราไม่ได้ตัวนี้อยู่ข้างหลอด ใช่ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย
มันตอบโจทย์คนไทยอยู่นะสำหรับครีมกันแดดตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
โอเคงั้นฝากนะ
อยากให้จีฝากแฟนๆแล้วก็
ผู้บริหารฝากด้วยครับว่า
อ่ะ ทั้ง
ให้พี่จีก่อน
อ่า
คู่เลยทั้งคู่เลย
ดีกว่า
อ๋อโอเคอ๋อ
อ๋อให้พี่จีก่อน
เหมือนที่เสริมที่แป้งพูดไปเมื่อกี้ครับว่ามันมีเรื่องส่วนผสมของการที่คนเป็นสิวก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอ่ะกันแดดตัวนี้นอกจากจะกัน UV แล้วมี SPF สูงแล้วอ่ะมันยังมีส่วนผสมที่ทำให้ผิวแข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าทำให้ผิวเสื่อมช้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ยังไงก็ตามขออนุญาตตรงไปตรงมาต่อหน้าเจ้าของแบรนด์ว่า สำหรับผมนี่เป็นกันแดดที่คุณภาพ มากๆครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหากันแดด ลองใช้ได้แล้วถ้าเกิดว่าลองใช้ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องใช้เลยแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองใช้คุณน่าจะต้องติดใจในที่ผมพิสูจน์
ใช่
เออเห็นว่ามีกิจกรรมกับแฟนๆด้วยใช่ไหมอ่ะ
อ๋อใช่
เกาะกูดเนาะก็เป็นกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะทางพี่จีนะคะก็
อ่ะ
request มาเราพี่จีบอกว่าแบบว่าอยากให้คนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งใจที่จะมาเจอพี่จีเนาะได้รับอะไรที่มันแบบพิเศษมากขึ้นเขาก็เลยอยากพาไปเที่ยวที่เกาะแล้วก็ท้าพิสูจน์ไปพร้อมกับครีมกันแดดของเราใช่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทาแล้วก็ไปตากแดดเป็นวันนะก็เราก็หลบแดดบ้างนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปไหนนะคอกู
เกาะกูดครับ
ใช่ไปเกาะกูดค่ะรู้สึกว่ามันไม่เคยมีใครที่แบบว่าทำขนาดนี้พี่จีเขากล้าแล้วก็อยากจะ support เขาด้วย
จีอยากเที่ยวจีอยาก
ทะเลก็ต้องมีครีมกันแดด
ใช
เที่ยว
่
พาแฟนๆอยากพาแฟนๆไปเที่ยวครับ
เออ
ราคามันจับต้องได้ไหมฮะเอาจริง
ราคาดีมากๆ ถ้าแป้งมองว่าตัว benefit ขนาดเนี้ยราคาเพียงแค่ 540 เนาะแต่ถ้าซื้อวันนี้ก็เหลือแค่ 479 เท่านั้น ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาซื้อแล้วก็มาอุดหนุนกันด้วย แต่ถ้ากรณีแบบคนไหนแบบว่าอยากมาเจอพี่จีอยากเล่นกิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็สามารถมาเล่น Top Spender ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสื่อทุกคนนะคะ
Welcome to Star Society.